สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิว LD กับ BT ของ Firion นะฮะ แต่ว่าผมมากด BT ไม่ออกนะ ได้แต่ LD นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ Firion เนี่ยก็ AF ใช้เป็น Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 นะฮะ สำหรับตัว Firion แล้วเนี่ยจะเป็นการโจมตีกายภาพระยะใกล้กับระยะไกลนะครับ สำหรับ summon board เนี่ยก็ อัพเหมือนตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่ายกเว้นตัวโอดินนะครับที่อัพเป็นตัวสายตีกายภาพนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สายตีกายภาพนะฮะ สำหรับตัว Firion เนี่ยเล่นง่ายมากไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ทุกๆการโจมตีเนี่ยจะเป็นการเติมเลือดเติม Brave หมดเลยนะฮะ คือเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย buff อันไหนหมดเราก็กด skill ที่มี buff นั้นแค่นั้นเองนะฮะ เริ่มเกมมาเนี่ยถ้าเกิดใครทำม่วงอยู่แล้วนะครับ command ตี Brave กับตีเลือดเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชัน3บวกให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งไอตัวตี Brave 3บวกเนี่ยก็จะโจมตี4ฮิตนะครับ แล้วก็เติมเลือดให้เรา 5% หลังจากเติมเลือด 5% เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้เพื่อนนะครับ สำหรับการตี Brave นะฮะตีเลือดนะฮะ ตีเลือดเนี่ยก็จะเป็นตี Brave 2ฮิตนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave ได้ 120% แล้วก็เติมเลือดให้เราเนี่ย 5% นะครับ ให้กับตัวเอง แล้วก็หลังเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้เพื่อนนะครับ มี Firion มาด้วยเนี่ยไม่ต้องกลัว Brave หมดเลยนะฮะ ทุก action นี่เติม Brave หมดเลย ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill 1นะครับ ซึ่ง skill 1เนี่ยจะตี Brave 3 hit นะครับ แล้วก็จบด้วยการตีเลือด 2 ชุด แล้วก็ ตีเกิน max Brave ได้เนี่ย 150% นะครับ ส่วน damage ด้านข้างเนี่ย monster ก็จะโดน 50% นะครับ หลังโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเติมเลือดและเติม Brave ให้ปาร์ตี้ แล้วก็จะได้รับ buff Blood Weapon นะฮะ คืออันบนสุดอันนี้นะครับ เท่ากับว่า buff ประจำตัวของเขาเนี่ยก็จะมีทั้ง skill 1 skill 2 แล้วก็ skill EX นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill 2นะฮะ ซึ่ง skill 2เนี่ยก็จะตี Brave แล้วก็จบด้วยการตีเลือดเนี่ย2ชุดนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยจะเป็น damage แค่เป้าเดี่ยว หลังโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเติมเลือดกับเติม Brave ให้ปาร์ตี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะได้รับ buff เพิ่ม max Brave ขั้น 5 กับ Brave regen นะครับ ซึ่ง ก็เด้งแรงอยู่นะฮะ สำหรับ skill EX นะครับ มันก็จะมีเวอร์ชัน ธรรมดากับเวอร์ชันบวกนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำม่วงอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ buff ไม่หลุดเนี่ย ยังไง skill EX ก็จะเป็นเวอร์ชันบวกตลอดเวลานะครับ ถ้า buff อย่างอื่นไม่หลุดนะ ความสามารถของ skill EX ก็โจมตีหมู่ damage ไม่หารนะครับ แล้วก็หลังโจมตีเสร็จเนี่ย จะเติมเลือดให้กับตัวเอง 20% ของ Max HP นะครับ แล้วก็ได้รับ buff Hot Blood นะฮะ นี่นะครับ อันนี้นะครับ อ๋อขอโทษนะ อันผิดอันนะ อันบนสุดนี้นะครับ ได้รับ buff ประจำท่าของ EX ก็คือ Hot Blood อันนี้นะฮะ ส่วน skill 65 นะครับหลังจากโจมตีเสร็จเนี่ยจะเติมเลือดให้ตัวเอง 20% นะครับของ Max HP นะครับ ส่วน skill LD นะครับก็จะโจมตีตี Brave เนี่ย แล้วก็จบด้วย HP 2 ชุดนะครับ damage หารครึ่งทั้ง 2 ชุดเลย แล้วก็พร้อมแปะ debuff ให้ monster ซึ่งการทำงานของ debuff เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ debuff trap นะฮะ เวลา monster เนี่ยออก action อะไรก็แล้วแต่หลังจากจบ action ของมอนแล้วเนี่ย ตัว Firion เนี่ยก็จะโจมตีนอก turn แบบนี้นะฮะ ก่อนที่ตัว Firion เนี่ยจะเคาน์เตอร์กลับเนี่ย เขาจะเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับ แล้วค่อยโจมตี หลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเด้ง Brave เด้งเลือดให้กับปาร์ตี้ แล้วก็ เด้งให้ตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยบอกว่า Firion เนี่ยคือไม่ต้องกลัวว่า Brave หมดกับเลือดหมด ยังไงก็ เต็มถังแน่นอนนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น aura buff ของท่า burst นะฮะ ซึ่งผมไม่ได้ burst แต่ว่าผมไปดูข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็ เอฟเฟกของ skill burst เนี่ย เราจะได้เพิ่ม max Brave เนี่ย 50% นะครับ แล้วก็ Brave Regen 200% โดยคิดจากการ เด้งของ In Brave นะฮะ แล้วก็หลังโจมตีเสร็จเนี่ย มันจะเติม Brave ให้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเอาฟิเลียนไปคู่กับเจไลท์หรือว่าตัวที่ turn เร็วๆ ความเร็วสูง ความเร็วที่มากกว่าตัวของฟิเลียนเนี่ย แล้วได้ turn บ่อยมี turn ฟรีเนี่ย damage จะเยอะมากนะ เพราะว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะเด้ง Brave ทุก turn อยู่แล้วนะฮะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดยัง ไม่มีตัวเติมเลือดกับเติม Brave เนี่ย ตัวฟิเลียนเนี่ยก็คุ้มค่าที่จะกดหาแค่ LD นะครับ เราไม่จำเป็นต้อง ทุ่มเพชรจนถึงขั้นให้ได้ burst นะฮะ หลักๆคือเอา LD ไว้ก่อนนะฮะ สำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ย ถ้าใครมีตัวอื่นที่อยู่ในตำแหน่งที่ทดแทนกับตัวฟิเลียนได้เนี่ย แล้วไม่อยากเสียตัวกับเสียเพชรเนี่ย เราข้ามได้เลยนะครับ ส่วนผู้เล่นใหม่ก็ แล้วแต่ วิจารณญาณนะฮะว่า อยากได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่องการผ่านด่านลูฟิเนียมากเนี่ย เราก็อาจจะข้ามก่อนได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะ save เพชร save ตัวไว้ตู้หน้านะครับ แต่ถามว่าตัวฟิเลียนเนี่ยในอนาคตมันก็มีโอกาสหยิบมาใช้ไหม มันก็มีนะครับ ซึ่งผมก็ยังเห็น ในเซิร์ฟ Japan เนี่ยหยิบมาใช้บ้าง แต่ว่าไม่บ่อยเหมือนกับตัวอื่นนะฮะ ตัวอื่นอาจจะใช้บ่อยกว่า สำหรับตัวฟิเลียนก็จริงๆมันเล่นง่ายมากเลยนะฮะ แค่คอยดู buff จาก skill 1 skill 2 แล้วก็ skill EX แค่นั้นเองนะครับ ส่วน debuff ก็ ดูจาก skill LD นะฮะ อย่าให้หลุดแค่นั้นเอง หรือว่าแล้วใช้แต่ ตามสถานการณ์ก็ได้นะฮะ ว่าเราอยากจะ ใช้ท่า LD ตอนไหนประมาณอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงชุด costume นะฮะ อันนี้คือชุดเดิมของเขานะครับ ซึ่ง ผ้าโพกหัวเนี่ยผมว่าเหมือนหมวกลิเกมาก ผมเลยไม่ค่อยชอบนะฮะ แต่ว่าหลังจากที่มีชุด costume มาแล้วเนี่ย มันถอดหมวกลิเกออกนะครับ ผมก็เลยจัดเลย ถือว่าเป็นการซื้อเพชรฟื้นเพชรไปในตัวด้วยนะครับ สำหรับคลิปการรีวิว Firion วันนี้เนี่ยทำช้าหน่อยครับเพราะว่าวันนี้ผมยุ่งทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็ ไปเล่นด่านลูฟิเนียก่อนนะฮะเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำคลิปนะครับ ก็มีช่วงหนึ่งช่วงเย็นๆเนี่ย ตอนแรกผมก็กะว่าจะ อัดคลิปรีวิวไว้แล้วนะแต่ว่าผมเผลอหลับไปก่อนนะครับ แล้วก็ มาตื่นช่วงประมาณ 4 ทุ่มกว่านี่นะฮะ ก็เลยทำให้อัดคลิปช้าไปหน่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดใครกด LD ได้แล้วนะฮะกดออกก่อนที่จะได้ BT เนี่ย เราไม่ต้องกดหา BT แล้วนะครับ เพราะยังไงตู้หน้าเดี๋ยวมันจะมี ของเซซิล Dark Knight นะฮะแล้วก็จะมี BT ของ Firion เนี่ยพ่วงไปด้วยอยู่แล้วนะครับ เราสามารถไปกดหา BT ที่ตู้หน้าได้นะครับ เราอย่าหาตู้ ที่มี LD นะครับ เผื่อดวงซวยนะฮะเรา โดน500เขียวที่ตู้ประจำตัวของเขาเนี่ย แล้วพอเราไปกดตู้ของเซซิล Dark Knight แล้วเราได้ BT เนี่ย เหมือนโดนตบหน้าหงายเลยนะฮะ สำหรับการรีวิว LD ของ Firion ก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับการรีวิวตัว Firion ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ